พาพี่น้องเข้าป่ามันจักคราว อื้อหือ หกคักหกแน่ คัดแต่ยากบ่ได้มา กำจัด หญ้าหญ้าหลายพี่น้อง เข้ามาข้างใน ใบกำลังเหลืองกำลังหล่นพี่น้อง ต้นสูง ยังบ่แก่ดีพี่น้อง ตอนนี้ตัดได้ประมาณ ห้าท่อน ถ้าตัด ปล่อยให้แก่สุดจัดก็สิได้อยู่ดอกสิบกว่าท่อนพี่น้อง ลำมันสูงนะจ๊ะ เบิ่งทางล่าง เหลืองหลวง เอามันแก่คักๆก็สิได้ตัดขายพี่น้อง เบิ่ง สูงท่วมหัว โอ้ย ได้อยู่ดอกสิบ สิบท่อนพี่น้อง ลำยาวลำแก่ ถ้ามันแก่จัดเอาไปปลูกมันก็ ก็บ่ตาย มันมันขึ้นดีพี่น้อง มันก็จะแตกตาดี สูงคักสูงแน่ พาเบิ่งข้างนอก โอ้ ลำบักใหญ่อันนี้เสียทีมีต้นเดียว กอหนึ่งออกหลายหลายต้นก็ ดีอยู่เดะ อันนี้ ต้นนี้คือล้มน้อ รก บ่ทันได้ฉีด ฆ่าหญ้าจักเทื่อพี่น้อง คาแต่หญ้า ปลูกในร่อง อั่น ร่องยางเก่าเดะจ้ะนี่ ร่องยางเก่า อันนี้ก็สวนยางเขาเจ้า หนูก็มีเดะมันรกเนาะ รกหลายหนูก็ มาหากินหัวมันเด้ ทางนี้คือมาล้มก่ายกันอยู่จั่งซี้น้อ บ่ได้มาทางนี้จักเทื่อ ตัดหญ้าไปเทื่อหนึ่งแล้วรกอีกแล้ว ฝนตกใส่ พาเลาะป่ามันพี่น้อง มันสิพาเบิ่งหัว มันสิขุดเบิ่งได้บ่ มันคือแข็งแท้ หัวตึ๊บ เขียวแต่ป่ามัน